และ Met Gala ปีนี้คนมงในใจฉันสองคนนี้เลยค่ะสำหรับธีมในปีนี้ The Garden of Time Sleeping Beauty Reawakening of Fashion นะคะไอชอบสองคนนี้มาก ๆ และบังเอิญมากว่ามาจากแบรนด์เดียวกันเฮ้ยหรือเราจะถูกจริตกับแบรนด์บ a ลแมนสำหรับชุดนี้ของสาวแอลแฟนนิงนะคะ สวยมาก ๆ ไอชอบ detail มาก ๆ มีกลิ่นอายของความ fairy tale นะคะ แล้วทางแบรนด์เนี่ยก็บอกเลยว่าต้องการจะ recreate ให้ได้กลิ่นอายของซินเดอเรลล่านะคะสมบทบาทที่สาวแอลแฟนนิงเคยได้รับนั่นเอง แล้ว detail ของชุดอะสวยมาก คือข้างบนอะมันเป็นเรซินหรือว่าอะคริลิกไม่ทราบนะคะ แล้วก็มาเคลือบกับผ้า เพราะฉะนั้นข้างล่างอะมันยังมีความพลิ้วไหวอยู่ เราชอบ detail นก 2 ตัวมากๆ ส่วนสาวไทร่านะคะไม่ได้มาในธีม water แต่ว่ามาในธีม Sand of Time เขาถือนาฬิกาทรายมาทุกคน แล้ว detail ชุดอะทางแบรนด์บอกว่าที่เห็นเป็นเม็ดทรายอะมันเป็นเม็ด bead แบบเล็กๆมากๆ แล้วก็มาติดกับผ้าได้silhouette ที่สวยมากๆ แล้วมีความเก๋ความแปะทรายตรงเนี้ยเฮ้ยมันเลิศมันแบบใหม่มันแบบวัสดุเปิดตาเปิดใจสุดๆทำถึงมากคุณนายและหนึ่งคนที่จัดเต็มมากสมฐานะ co-host นะคะเซนดายาชุดมีความแฟนตาซีหน่อยๆ เห็นแล้วประมาณว่าเป็น feel ทูตประจำน้ำตกประจำแอ่งน้ำอะไรอย่างนั้นแล้วขออนุญาตซูม detail นะคะ มีมะกอกมีนกอะไรมาเอง และ makeup คืออายกให้เป็น the best เลยของพรมแดงในปีนี้ทุกคน makeup สวยมาก และแน่นอนเป็น co-host จะมาเล่นไม่ได้ ชีมาสองลุคจ้า อีกลุคหนึ่งนะคะก็ Garden of Time พกช่อ bouquet มาเองบนหัว เป็นไง เลิศมา เออ อีกหนึ่งสาวที่ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเป็น main ของดิฉันเองอาริอาน่านะคะ ปีนี้comeback หลังจากที่มาหาสุดท้ายในปี 2018 นี่เธอเห็นไหมมาในชุดขาว ไม่ตรงธีมตรงไหนคะดิฉันนึกถึงเห็นแล้วนึกถึงสาวโรมันคาทอลิกทันทีนะคะ ตรงบริเวณช่วงอกเนี่ยเป็น Mother of Pearl นะจ๊ะทุกคน สวยสง่าสมศักดิ์ศรีอาริอาน่า main ของฉันสุดๆและนี่จ้ะอีกคนมงในใจฉัน แม่ลาน่ามาในธีมชุดติดลวดหนาม มันมีความขลังมันมีความ fairy tale เห็นแล้วนึกถึงเรื่องเจ้าหญิงนิทราตอนที่เจ้าชายต้องฝ่าไม้หนามไปอะทุกคนแต่ว่าดูมีมที่อ๋อพี่สาวชาวไทยแกงสิบอกว่าแม่เหมือนเออโคมลอย ทุกคนว่าไงเหมือนโคมลอยเหรอ ฉันว่ามัน เออหรือว่าเหมือนวะ และคนนี้เป็นอีกคนที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะคาร่าเดลาวีนชุดของเขานี่เห็นแล้วนึกถึงเป็นพวกแบบโซ่ของอัศวินยุคกลางอะไรแบบนี้ แต่ว่า detail เป็นเพชรเออมีความเก๋นะลุคนี้คือ ไม่น้อยไปไม่เยอะไป แต่ว่าก็มีความไม่ซ้ำใคร สมฐานะคาร่าอีกหนึ่ง top model ระดับโลกนะคะกิกิฮาเดตชุดเนี้ยชอบมาก อยากให้ดูตรง detail นะ จะเห็นว่ามันเป็นเสื้อสูทผู้ชาย แล้วก็มีปักเพิ่มลายดอกไม้เข้าไปสวยเก๋มาก ยกให้เป็นอีกลุคที่ไอชอบมากๆนะคะสำหรับในปีนี้และขาดไม่ได้สำหรับบ้านคาเดเชียนแอบผิดหวังนะฉันนึกว่าพวกชีจะมากับผู้ชายนะคะ แต่ว่าก็ชายเดียวกัน ในส่วนของชุดก็สวยงามตามสไตล์บ้านสามสาวแต่หลังๆอะรู้สึกว่า play safe กันเยอะ แต่ว่าคนมงในปีนี้ก็ขอยกให้แม่คิมแล้วกัน เพราะว่าพวกเธอดู detail ชุดนะคะ จะเป็นแบบว่าเหล็กๆ มาทำเป็นใบมงใบไม้มาเรียงต่อกันเป็นชุด detail สวยมากๆ แต่ว่าแอบเอ๊ะนิดนึงตรงแขนว่ายังไงมันคืออะไรเป็นแบบว่าพรมพรมไหมพรมมาคุมแขนแต่ว่าพอนึกถึงธีมว่าเป็น Sleeping Beauty ก็อะได้อยู่หรือว่าจะ feel แบบครึ่งบนเป็นชุดนอนครึ่งล่างเป็นออกงานกาล่าอย่างนี้หรือเปล่า และไม่พูดถึงไม่ได้ตัวแทนฝั่งเอเชียค่ะทุกคน เจนนี่คิมและน้องไบรท์ที่ได้เดบิวต์ครั้งแรก เป็นความภาคภูมิใจอยู่นะพวกเธอ เอางี้เจนนี่ก็มาตามสไตล์เจนนี่อยู่แล้วสวยแพงมินิมอลนะคะ แต่ว่าปีนี้คือมาในสีน้ำเงิน ถือว่าน่าแปลกตาแปลกใจแล้วก็ขับผิวสุดๆ detail ตรงพุงเนี่ย เออชอบมากทุกคนสวยมาส่องลุคของน้องไบรท์กันชัดๆนะคะ สปอนเซอร์ของน้องแม่ก็คือแบรนด์เบอร์เบอรี่นะคะ เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัศวินอังกฤษ เธออยากให้ดู detail ชุดเสื้อข้างในอ่ะจะมีความแบบเป็นสีทองโซ่ๆเหมือนแบบโซ่ที่อัศวินเขาใส่อะไรแบบนี้ทุกคนแล้วหล่อมากจะไปดูนะทั้งภาพ ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอ ไม่ตายใครไม่อายใครหล่อมาก เบ้าหน้าคือแบบฟ้าประทานจากนี่แหละตัวแทนไทยแลนด์เสียดายเสียดายลิซ่าไม่ได้ไปเนาะอยากให้ไป ปิดท้ายด้วยภาพรวมของคนอื่นๆที่คิดว่านี่แหละทำถูกทำถึง Garden of Time Reawakening of Fashion Sleeping Beauty สุดๆเลยค่ะทุกคนเนี่ย มีดอกมงดอกไม้ปักงานละเอียดตาแตกนะคะ สวย silhouette ก็เลิศนะคะ รวมๆประมาณนี้คนที่ไอชอบนะ ก็ใครชอบลุคของคนไหนบ้างไอตกหล่นคนไหนยังไง อยากให้เมาส์ของคนไหนเพิ่มเติมก็เมนกันมาได้นะจ๊ะสำหรับปีนี้ Unfull Eye The Reporter จำเป็นก็ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ส่งท้ายด้วยขอเล่นเอฟเฟกต์นี้นิดหนึ่งทุกคน มีดอกไม้มีกระหลงกุหลาบนะคะ Virtual Online สุดๆเจอ